สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมก้องน้ำเมืองรอยนะครับอ่ะท่านพี่ๆน้องๆ ปู่ย่าหลานอูรวเตเมอยากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะครับ ไปกดปุ่ม Super Thanks ใน YouTube และกดส่งบิตใน Twitch หรือ Donate ที่มีเราได้จากลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ดูดวงเรื่องการงานกด สาม ดูดวงเรื่องการเมืองกดทักษิณ
ไปดูกันฮะคดีพลิกครับท่านผู้ชม
อืม
กูไม่ได้จะบอกนะซุปกับสตูมันเป็นเครื่องดื่ม
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เงินรางวัลของรางวัลและสปอนเซอร์ทั้งหมดเป็นเพียงสิ่งสมมุติเพื่อสร้างความสมจริงและไม่มีเจตนาแฝงโฆษณาพาณิชย์บุคคลสถานที่ที่ถูกกล่าวถึงไม่ได้มีเจตนาแอบอ้างเพื่อสร้างความเสียหายแต่อย่างใด
กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้ น้ำยาล้างจานไลปอนเอฟ กุลิโกะป๊อกกี้ อาหารปลาซากุระ โซเล็กโซล่าเซลล์ เสนอ คดีพลิก
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน จริงๆแล้วรายการนี้มันจะต้องมาเดือนละครั้งสองครั้งอะไรอย่างนี้พอสังเขปแต่ ตัวเจ้าของรายการเขาติดภาระภารกิจอันใหญ่อันใหญ่ยิ่งอันใหญ่หลวงเขาอะครับก็เลยบอกว่านานๆทีจะมาบ้างไม่มาบ้างบางทีเตรียมไม่ทันก็มีขออภัยทุกท่านด้วย โปรดอย่าถือสากันเลย แต่ไม่เป็นไรครับเทปวันนี้วันนี้เรากลับมาแล้วครับกับคดีพลิก เรื่องราวในวันนี้ครับก็ มาอยู่ที่ร้านอาหารกันเหมือนเดิมอาจจะมีแบบว่าสังสรรค์จัดปาร์ตี้จัดนั่นนี่นู่นอะไรกันไป บางทีเขาก็มีไลฟ์แบบว่าโปรโมทร้านอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมใช่ พูดไปงั้นแหละ แต่มันมีจริง จะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เลี้ยงเองสั่งอะสั่งอะไรสั่งมาได้เลย
อ้าว
เออ
ตามตามสั่งครับตามสั่งหกสิบบาททุกอย่างครับสั่งมาได้เลยไม่ทำอะไร
ออมออมเอาอะไรดีสั่งอะไรดี
อืม มีกะเพราไหม
อ๋ออ๋อพอดีเลยครับผมยังเหลืออยู่นะฮะ
อืม
มีกะเพราอยู่ฮะ
เฮ้ยแต่แต่เฮียมีหมูกรอบไหมเฮียมีหมูกรอบมีกับมีกะเพรามีหมูกรอบไหมมันต้องมีดิ
เออ ใช่ใช่
อ่ะหมูกรอบหมด
เออ อืม
เอา
อ้าว
ไปเปลี่ยนร้าน
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเฮียมีอย่างอื่นเยอะแยะนี่
เอางี้เอาเอางี้
หืม
มีข้าวผัดแหนมไหม
เออ
อ๋ออ๋อมีมีข้าวผัดแหนมมีเออ
อ่าแล้วแล้วมีไข่เจียวแหนมไหม
เออ
ไข่จีไข่เจียวแหนม
ไข่เจียวแหนมมีไหม?
แม่ทำไม่เป็นว่ะทำ
เอ้า
เออ
อ้าว
แต่แต่
แป๊บหนึ่งนะครับ มัน ไข่เจียว ข้าวผัดแหนม อ่า ย้ำข้าวผัด ข้าวผัดแหนมมีไหม?
มี มี
แล้วไข่เจียวแหนมมีไหม?
เมื่อกี้พูดเล่นแม่ทำเป็นอยู่แล้วแหละแม่
ทำเป็น แหม
เออ
อืม
นึกนึกว่าจะบอกหมด จะได้บอกให้ทำไง
ไปหมด <laughs> ป้า
อืม
ตายห่า
ไม่งั้นเราก็ไปเนี้ยไม่ได้หรอกบ้าบอจริงเชียว
อาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่างละอันแล้วกัน เดี๋ยวเอากะเพราหมูกรอบมาด้วย
ก็พระบอกว่าหมูกรอบหมด
อ้าหมดแล้วไปดีกว่า
เปลี่ยนเมนูพูดพูดพูด พูด พูดจาน่าย้ายร้านมาก เอากะเอา
อืม
พ เอากะเพราไก่ก็ได้อะ ไก่
เอา
เออ
ธรรมดา
เอาไก่นะไก่นะ
เออ ๆ
เอา ไก่แบบไก่พิเศษ ๆ หน่อย เออ
ไก่ พิเศษแบบไหนจากจากฟาร์มมาเลยนะเขียนฟรีอะไรป่ะใช่ไหม
อืม ประมาณนั้น
โอ้โฮ
ๆ ไอ้ไก่ที่แม่งอะไรนะ
โอ้โฮ
มันทนทานอะไรสักอย่าง จำไม่ได้แล้วลืม
ไอ้
โอ้ ระ ระ ระดับนี้ยังเอาเขตฟรีอีกเหรอเนี่ย
แม่งไก่เกรดทหารไก่เกรดมิลิเตอรี่ปะเนี่ย
ไอ้
ไอ้ทีละ
เกรดทหาร
อ่า
เอ้หก
เฮียเฮีย
เอา อ่ะอะไรอะไรคุณด้วยอะไรอ่ะนะ
อ่าเดี๋ยว คืออย่างนี้เฮียผมอ่ะอยากจะมีความสุนทรีในในร้านอาหารของเฮียผมก็เลยแบบว่าจะแบบ เตรียมคาราโอเกะเอาไว้แล้วก็ไมค์ส่วนตัว
อ่ะ
มาเพื่อเพื่อร้องเพลงด้วยอะไรด้วยแต่ว่าผม
ไอ้ไอ้ ยังไงยังไง
แต่ว่าแต่ว่าอย่างที่บอกบอกไปอ่ะเดี๋ยวผมขอกินขอกินข้าวก่อน
อ่ะ
แล้วเดี๋ยวผมเปิดเพลงคลอคลอไปก่อน
อืม
อ่า
อือ ๆ ๆ
เอองั้นผมขอสั่งอันนี้นะ
อ่ะ
อ่ากะเพราหมูกรอบ
หมูกรอบหมดครับคุณลูกค้
เอ๊ะทำไมเมนูแปลก ๆวะ
ทำไมเมเมนูมันยอดฮิต
า
<chuckles>
แต่กู เมนูแปลก ๆ ว่ะเฮ้ย
เม เมนูยอดฮิตขนาดนั้น มึงไม่มีติดร้านหน่อยเหรอ?
เออ
โอ้เพิ่งเพิ่งหมดเมื่อก่อนหน้านี้เพียงคนเดียว
โอ้โห
โอ้เสียดายเสียดายเสียดาย
ใช่ เสียดาย เสียไปคนเดียวเอง
คนคนสุดท้าย
อืม
อ่ะ
เพิ่งเอาไปก่อนพวกคุณสามคนน่ะ
กูต้องไปล้วงท้อง ท้องจากคนเมื่อกี้นี่ไหม? ถึงจะได้แดกเนี่ย
ใจเย็น
ทำได้ทำเลยป้าโบจีเฮีย
อ่ะ
<laughs> ไม่ไม่ได้
อ่ะ งั้นเอางี้อ่าผมเอาอันนี้แล้วกัน มี มีข้าวผัดแหนมไหม
มีอะไร มี
อ่ะเอาข้าวผัดแหนมเลย
เอ๊ะทำไมพูดเหมือนคนตะกี้เลย เฮ้ยนี่จังพูดแปลกๆแต่แต่เอ๊ะนั่นที่จะเอา
เอานะ
เอโด
แต่แต่ที่บอกว่าเอาเอคาราโอเกะมาร้องใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวขอเปิดไปคลองๆก่อน
อย่าอย่าเปิดดังมากนะเดี๋ยวรบกวนคนอื่นเขานี่อยู่ข้างทางด้วย
อ่ะโอเคได้ได้
คนอื่น
ได้ได้ได้
อืมอืมอืมอ่ะพี่ไปเลยจัดไปเพลงนึง
เอ่อ เดี๋ยวนะดีดีเลทอะไรนะดีเลทอะไรนะ ดีเลทดีเลทดีเลทอะไร
เดี๋ยวนะเพลงอะไรมีถามเรทก่อนด้วย
อ่า แม่งที่อะไรร้อง
เอ๊ะ
จะร้อง
ไปขนาด
มึงจะมึงจะร้องอะไร
อ่ะ
มึงแน่ใจ
ร้องเลย เอา
กูจะเอาเพลงแปลง
โอ้โห
โอ้ยชิบหาย
อ่า
<chuckles>
เอ๊ะงั้น งั้นตู้ ตู้คำหยาบได้ไหม
หลวง
อ่าได้
หลวงพี่เลน
อ่าได้ได้โอเคโอเค ไอ้เชี่ยเอ้ย
อันนี้ร้องแล้วเหรอฮะ
นี่เพลงวงเพลงนี่เพลงนี่ไงเพลงวงมีนไงวันนั้นฝนก็ตกแบบนี้แหละไงเออ
ไอไอไอ
อ่าขอขอเช็คเรทแป๊บนึงอ๋อ
อีเอารูดรูดเอาออกเอาออกรูดออก
ทอว่ะ
อ๋อ
โอเค
ไอ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวดูดคอแล้วกันเดี๋ยว
โทษโทษนะ โทษนะ
ดูดคอ
แป๊บนึงไอไอไอเอ้ยเมื่อกี้นี้ที่เขาร้องยังฮะ
ยังครับผม
เอายังเหรอฮะ
ยังยังยัง
เอ้ยเฮียมีวิธีเดี๋ยวเฮียช่วยเอาเอา
อ่ะ แค่พูดออกมาแม้ว่าฟ้านั้นจะมีฝนผ่าแค่พูดออกมาไม่ต้องกลัวฉันช้ำ
เฮ้ย ของร้านปะวะ
ก็แค่อีกครั้งเป็นอีกครั้งที่ต้องฟังถ้อยค
อืม
เฮ้ยตรงนี้ร้องได้พอดีเดี๋ยวขอร้องเลย
ำว่ารักนั้นมันจบไป
ตรงนั้นเคยกดเดือกแบบนี้แหละ
วันนั้นก็แก่
เฮ้ย
ตรงนั้นคือ ตรงที่ฉันพูดมาเลย
อืม
เฮ้ย
เอ้ยอะไรอะ
อะไรเนี่ยมาแยกมาแยกไมค์ร้องอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
อ้าวก็ก็ผมมาก่อนผมก็เห็นมันตั้งตรงในร้านนึกว่าจะร้องได้ไง
เอา เออใช่พี่
ก็มันก็รอได้แต่ก็ต้องรอรอกันก่อนสิ
อ้าวแล้วเนี่ยของใครสรุปนี่ของใคร
อืม
อันนี้ของผม
อ้าวแล้วมาตั้งร้านก่อนทำไมผมก็ไม่รู้ดินึกว่าของร้านผมก็หยิบมาร้องแล้วไม่ของคุณได้ยังไงมีข้อพิสูจน์อะไรไหมเนี่ย
เออ
ก็ผมยกมาจากที่บ้านมาเนี่ย
โอ้นี่คุณโอ้นี่ ตู้ตู้นี่สองตู้คุณยกมาเองเลยเหรอเนี่ย
ยกมาเอง
ทำไมมึงมึงจ้างค้าเค้นมามาขนให้เหรอ
What the fuck
ใครบอกใครบอกค้าเข็นกูเข็นมา
เจ็ดเค
อาค้าเข็นโอเค
คาคิน ไอ้ยาวะ why you do this
แล้วก็ให้ผมร้องไอ้ซี่ก็ตั้งตั้งไว้ในร้านนะผมก็ร้อง
เออ ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวขอก่อนเพลงนึง
เอาอะไรเอาอะไรล่ะผม เอาผมก็เห็นมันตั้งอยู่ในร้านตั้งนานแล้วผมก็อยากจะร้องมันไม่ได้เลยไง
ใช่
รอได้แต่ก็รอหน่อยไม่ได้หรือไงล่ะก็มาแย่งไปก่อนทำไมล่ะเออ
เอ้า
เอ้ยชี้ชี้ชี้ตรงนั้นมีเรื่องอะไรกันวะ
เออแล้วแล้วเรา
มีไปก่อนเลยครับกินกะเพราหมูกรอบ
โอ้ย อ๋อมึงนี่เอง
อ๋อกูเจอแล้วมึงนี่เองไอ้
อ๋อ โอ้ตรงโอ้ตรง
คุณคิด
โอ้ไอ้เหี้ยไปนึง ตรงตรงนี้
เฮ้ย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 
นี่นี่ไงนี่ไงเหี้ยไปนึงตรงตรงนี้ไม่น่าล้วงท้องแล้วน่าจะล้วงล้วงตีนไปเตะตับแม่ง
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ชีวิต
ไอ้เด็กเนี่ยมึงก็อุบไว้หน่อยสิวะ
เออหมูกรอบหมดนี่ไม่น่าบอก
อ่ามีเรื่องอะไรกัน
โอ้
ก็ก็เนี่ย
โอ้โหยังกินกินไม่หมดเลย
ก็เนี่ยผม
เนี่ย
ทำไม เอา เอาเข้าล็อก
อืม
เกิดอะไรขึ้น
ไปก่อน
ก็ผมยกมายกมาจากบ้านก่อนอ่ะ
อืม
ไอ้เครื่องเสียงตรงเนี้ยเครื่องเสียง home theater ตรงเนี้ยผมก็ยกมาจากบ้านก่อนเนี่ย
Home Theater
โอเปอเรเตอร์
โอ้ ตอนหนึ่งเป็น เป็น home theater เกรดงานวัดมากเลยนะเนี่ย ตู้ สอง ตัวเนี่ย
มึงอย่าดูถูกนะไอ้นี่สเตอริโอบ้านหม้อแล้วเว้ย
โอ้โฮ
โอ๊ย บ้าน โอ้ บ้าน อ่า เป็น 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 เป็นเครื่องเสียง น บ้านหม้อที่คนเช่าหน้าหม้อมาก เนี่ยก็มาตั้งตรงเนี้ย ผมก็หยิบมาร้องไง ผมก็อยากจะร้องมั่ง
ใช่ อืม
เนี่ย แล้วก็ให้เขาร้องต่อด้วยเนี่ย
กำลังรอเลยเนี่ย
อันนี้ ก็ขอร้องก่อนได้ไหมล่ะก็นี่คือเจ้าของไงก็เอามาตั้งไว้เพื่อความสุนทรีของตัวของตัวผมเองและตัวร้านด้วยแบบว่าให้ร้านเหมือนมันมันมันไม่เงียบเกินไปไง
อืม
เออ เออ ก็เข้าใจแต่ แต่ก็อย่างที่บอกไง ก็อย่าดัง แต่เมื่อกี้ที่แย่งกันอ่ะ อันนี้เฮียไม่เกี่ยวแล้วนะเฮียกันเองนะ
อ้าวเคลียร์กันเองอย่างนี้
อะไรวะ random มากเลย
อืม
ปกติค่ายนี้อยู่แล้วมึงยังไม่ชินอีกเหรอ
เออ เออเออ
อ่ะมันเป็นอย่างนี้ครับคุณ
สองสองปีแล้วพยายามไม่
อ่ะชีตมันเป็นอย่างนี้
ครับ
พี่เปเล่เขาเอาเครื่องเสียงมาเขาจะขอเอามาร้องเพลงได้หน่อยในร้านเจ้าของร้านมันก็ให้ ทีเนี้ยไอ้ฟุกมันไปแย่งไมค์เขามาเว้ย
ก็เนี่ยก็ผมอยากร้องไง
ครับครับ
พี่เปเล่มันก็ไม่พอใจดิไอ้เหี้ยมาฉวยของเขาได้ไงสรุปแล้วใครผิด อย่าเพิ่งไปสิวะ
เออ อ่า
อย่าบอกนะไม่ได้เอาแถบคำถามเข้า
คุณคุณจะเถียงอะไรผมเถียงไปก่อนเลยผมก็กินหมูกรอบต่อสักครู่หนึ่ง
อ๋อมึงนี่เอง
เออเดี๋ยวกูจะเอาตีนเดี๋ยวรู้ปากไปเตะ
ไอ้
เฮ้
ตับมึง
ยเฮ้ย เอ้า
ทำไมมึงแดกหมูกรอบแล้วมันพิเศษพิโสขนาดนั้นเชียร์ไอ้เหี้ย
ใช่ก็หมูกรอบเขานุ่มๆเด้งๆกรอบ
ไอ้เหี้ยทำ ทำ ไอ้เหี้ย ทำไม ทำไมกูไม่เห็นหมูกรอบอยู่ใน
อืม
ระ อยู่ อยู่ในร้านพวก à la carte แบบหรู ๆ พวก Omakase อะไรงี้วะ
ๆเพราะ
โอ้โฮ
แรชิบหาย
เพราะหมูกรอบเขาจะมีที่มีทุกที่ไม่ได้ เออแต่ถ้าหมูชาชูหมูกรอบชาชูกรอบอันนั้นค่อยว่าไปอย่าง
มันต่างกันตรงไหนวะ
นั่นน่ะสิ
ก็ก็หมูกรอบทำเป็นชาชูไง
อืม
เว้ยพูดไปเรื่อยมาเข้าคำถามกันเถอะ
ต้องถาม
หมูกรอบเออหมูกรอบทำเป็นชาชูแต่เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชิน
คำถาม
<laughs> ใช้เบติโคบอล
ที่ของเรามีตัวยาคู่ที่
ว่าแล้ว
โอ้โหได้ยินคราวนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะชีต
โยนอยู่ได้
เอาง่ายๆจากตะกี้เนี้ยใครผิดวางข้าวหมูกรอบมึงลงวางหมูกรอบมึงลงก่อนไอ้สัตว์
โอเคโอเคโอเค
<chuckles>
เปี้ยนกูจะแดกให้หมดอ่ะระหว่าง
พี่เปเล่อะผิด
พี่เปเล่
โถ่ นำของส่วนตัวมาเนี่ย ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดกันหมดเลยนึกว่าของร้าน
ใช่
หรือว่า
ก็ฟุกก็ฟุกก็ผิด เนี่ยเอาของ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 คนอื่นเนี่ยไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตก่อนเนี่ย
หรือว่าจริงๆแล้ว
เอ้ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ออมสินตอบต่อด้วยเนี่ย
อืม
หรือว่าจริงๆแล้วคดีพลิก
โอ้ย ปวดหัว
<chuckles>
เอาอะไรวะ
อะไร
ไม่ยัง
เฮ้ยปวดหัวไม่เป็นไรเดี๋ยวกิน
ยัง
เดี๋ยวชูหัวเฉยเลย
หมูกรอบไปก่อนกินหมูกรอบ
เขาเขายังไม่เฉลยไงยังไม่ได้หัวหมอ ให้เขาตอบก่อน
ยังยัง
ยังไม่บ้องหัวใจเย็น อาชิตถ้าตอบถูกห้าพัน
ครับ แล้วผมก็ได้หมูกรอบฟรีด้วยไหมฮะ
จ่ายกูมา
<chuckles>
เออเอา
กะกินอย่างเดียวเลย
เนาะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายพี่ไม่ต้องจ่ายพี่ไปจ่ายกับไอโฟนนู่นไป
พี่คุณ
แป๊บนึงนะสมัยแป๊บนะสมัยก่อนเนี่ยนะเราเล่าเป็นแฟกต์ประวัติศาสตร์นะ
อืม
น้ำตาลเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเครื่องราชบรรณาการของชาวอียิปต์เลยนะ
อ๋
เมื่อประมาณหลายพันปีก่อน
อ
อ่า
ปัจจุบันนี้ทำไมหมูกรอบมันจะไปพลิกแทนน้ำตาลเมื่อก่อนเนี่ยเหรอ เอาส่งไปเป็นเครื่องราชไหมทำไมหายากจังเลย
นั่นน่ะสิเห็นเห็นเป็นกระแส กันตลอดเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้า ถ้าว่ากันเรื่องเนี้ย ตอนเนี้ยใจมีอยู่สองอย่าง ไม่พี่ฟุก พี่ฟุกผิดกับคดีพลิก
อืม
สักอันสักอัน
แต่ เพราะว่าคดีพลิกมันอาจจะเป็นประเด็นที่ว่าตั้งไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าไงนะ
อืม
ส่งเสียงดังอะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าเจ้าของร้านอนุญาต
อืม
ว่า ข้อสองครับลูกค้า บี ซี ผิดครับพี่ฟุกผิด
อ่าฟุกกับออมสินผิดใช่ไหมโอเค
ใช่ครับ
เอา
และผลที่ออกมานั้นก็คือ
พูดเลย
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 ฟุกนับความผิดของแกไว้ซะ
อ่ะแล้วกูมีกี่ความผิดเนี่ย
อย่างนี้มันก็เป๊ะ โอ้โหถูกต้องนะครับ
<laughs>
อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ชอบอ่ะกูชอบอ่ะ
โอ้โอ้ตายแล้ว
กูชอบอ่ะ
โอ้ตายโอ้ตายแล้วเหี้ยอันนี้มัน เหี้ยตายตายแล้วเวอร์ชันนี้กูไม่เคยเห็นว่ะ
นี่
ชอบอ่ะ
พี่เป้ พี่เป้ที่คิดถึงกลับมาแล้วพี่เป้
ชอบอ่ะ
เวอร์ชันนี้กูไม่เคยเห็นว่ะ
เว้ยนะขอ
ใหม่มาก
ขออนุญาตนะกูหายไปสองอาทิตย์นี่แหละสิ่งที่กูต้องการมาหลายที่มาหลายสองอาทิตย์ที่ผ่านมา
นี่ไง
เหี้ย
นี่ไงพี่เป้ที่เราคิดถึง
ไปหาเขาไหม ไอ้เหี้ยพี่ไปเล่ลังทองกลับมาแล้วครับ
ผม ผมอยากผมอยากไปหาแล้วงับหัวพี่แก
ไอชิปไม่ได้นะไอชิปหายแม่งเต้นหัวหมอแล้วปัญญาเข้าสิงไอ้เหี้ย
ผมชอบเลย
แม่งเอ๊ย
อ่ะมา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  มาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ก่อน
อะไรอะมันผิดตรงไหน?
อืม
มาตรงนึงเมาส์หายอ๋ออยู่นี่เวิร์บ
อืม
ค้างด้วยสัตว์ไอ้
เหี้ยเชิญกูเมื่อกี้ไปอ่ะ
น้ำหน้า
ไม่ขาวเลยสัส
อ่ะตะกี้ อ่ะมาตรงนี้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 
โอเคโอเคเดี๋ยวเอาหมูกรอบมาแป๊บหนึ่ง
<chuckles>
ถ้านับกันตามจริงๆอ่ะเคสนี้ฟุกกับออมสินผิดแต่ว่า
ระวังแดกนะกู
อืม
ออมสินอาจจะผิดน้อยหน่อยเพราะว่าไม่ได้ไปแย่งเขาร้องใช่ไหม
ยังเลยกำลังจะเตรียมเลยเนี่ย
จะผิดในฐานะที่ว่าเอาทรัพย์สินคนอื่นไปใช้โดยไม่รับอนุญาต
อา
อ่าฮะ
พี่เปเล่อ่ะถ้าเจออย่างเงี้ยฟ้องร้องค่าเรียกค่าเสียหายได้เลยนะเว้ยรู้ว่าเปล่า
อ๋อ อ
โอ้ย
ี
หมูกรอบอร่อยมากครับ
อ้าว
เออ เรื่องมึงแล้วกัน
เอาเอาตามสบาย
เออ
กูแดกแหนมกูก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปุ๊กเหลือเราเดี๋ยวเราสองคนมีมีอ่าไข่เจียวแหนมกับพี่มีข้าวผัดแหนมเดี๋ยวเราทำเดี๋ยวเราเอามารวมกันอีกทีเป็นแหนมตุ้มจิ้วอีกที
ตุ้มเจียว อ่ะก่อนไปก่อนจะไปอะไรทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวฝากงานนี้ไว้นิดนึงนะครับ live streaming ของไมโครและเวมูจิก้าพรุ่งนี้และวันวันมะรืนนี้นะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์
ไอ้
นานทีมีหนครับแบงแบงกรีมจะมามีไลฟ์ให้ดูกันสดๆที่บ้านเรา
ช่วยกูด้วย
ไอ้เหี้ยเย็ดแค่ ไอ้นะ โอ้โห สรรหาที่ติดอะเนาะ
โอ้ย
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม mini meeting เล็กๆน้อยๆจากแฟนคลับแบงดรีมทุกท่านด้วยนะจ๊ะมีนั่นนี่นู่นมากมายแต่ก่อนหน้านั้นไปซื้อบัตรที่อีเวนต์บ็อกกันก่อนแล้วค่อยไปร่วมดู
อ่า
จ้ะ ราคาแปดร้อยพันสองสองพันแต่ว่าไม่รู้ตอนนี้เต็มหรือยังนะไม่ได้ดูแล้วแต่ตอนนี้ชีตรับไปก่อนห้าพัน
ขอบคุณครับ
อ่ะอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวไปพลิกหน้ามือไปหลังมือต่อ อย่างน้อยๆขอให้ถูกไว้ก่อนใบหนึ่งถือว่าดีครับเงินรางวัลจะได้เท่าตัวแล้วมันจะคูณสอง สาม ห้า สิบไปเรื่อยๆสูงสุดที่จะได้ก็ประมาณสักห้าหมื่นเนี่ยแหละมั้ง
ครับ
แต่ถ้าไม่เจอสักใบเลยก็หารสองไปเหลือสองพันห้า
ครับ
อ่ะห้าแผ่นป้ายครับเลือกเอาหน้ามืออันไหนดี
เอาหน้ามือหมายเลขสี่ครับ
หน้ามือหมายเลขสี่นะครับถ้าถูกช่วยกันเต้นหน่อยนะครับ อ้าวหนึ่ง
ได้ได้มือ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 
สอง เฮ้ย
เป็นผิดได้
เออ
โอ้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 
เออ
โอ้ถูกต้องแล้ว
<chuckles> เฮ้ย ใบ ใบ ใบแรกโอเค ใบแรกโอเค
อันแรกก็ดีอันแรกเปิดสวย
อ่ะ ใบที่สองใบที่สองอะไรดี
เอาหน้ามือหมายเลขเจ็ดครับ
เบอร์เจ็ดครับตอนหลังมือละ อ๋อไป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 
อ่ะ
หลังเลยว่ะมึง
หลังเล
อ่ะไอ
อ๋อ อันนี้อันนี้นะพลิกจากหน้ามือเป็นลังเลอีกทีหนึ่ง
ลังเลข้างในมีรถอะไรฮะ
นี่ ข้างในมีข้างในมีรถสปอร์ตรถมีรถสปอร์ตมีปอร์เช่มีอะไรอะไรมา
อ่ะมีรถดำรถเข่งรถไก่รถใจอีสุอีสุคอตาอ่ะมาใบที่สาม
<laughs>
เลือกต่อ
เอ่อ หน้ามือหมายเลขหนึ่งครับ
หน้ามือหนึ่งเอามัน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 ยังไง
มันมันเออ
เออ
เออ
เออเออเออ
โอ้โหไม่น่าเชื่อคูณสองแล้วโว้ย
เออ อืม
ไม่นะ ดีดีนะที่เขาไม่มีรายการอะไรต่อถ้าเขามีรายการอะไรต่อนะแล้วนึกสภาพแบบ
ไม่ได้นะ
หลา
มีมันมีดิว
มี
มีนะ
ดิวดิวแคสตอน
มีดิ
ม
ท้าย
ี
แต่มันจะมี
มีนะ
เอาเหรอ
ขั้นรายการหนึ่งไม่ เป็นไงไอตอนที่เขา sleep test เขาเอากัญชาฉีดเขาสายเลือดให้มึงเหรอเลย
ไอ้ เขาเขา
ฮะ
เขาเอาแบบ เขาเอาแบบไอซ์ ไอซ์แมน เขาต่อพ่นสายออกซิเจนไป
ไม่ เขาเอาอะไรนะเขาบอกอะไรนะเอาอ่ามอร์ฟีนนี่เหี้ย
อ่า
อ่ะมาใบที่สี่
ที่หมาย
ลุ้น ลุ้นคูณ ห้าเอาลุ้นคูณ
แม่ง
ห้า เอา
นี่อมอร์ฟีนกูว่ามันไม่ได้คึกกันดิ
คุณห้าคุณห้า
มันจะตื่นตัว
เออ เอาหน้ามือหมายเลขห้าครับ
หน้ามือห้าครับ
ทำไมวะทำไมมันเลิกเบอร์แล้วสักทีวะมัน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 
มันมันมัน
มันมันยกร่องฟักทองแตง
เนาะ
ฟักทองแตงไทยส้นตีน
เปิดเถอะพี่
เอาแล้ว
ส้นตีนแน่ะ เปิด
ไอ้ชี้หาย
เออเปิดก็ได้
เปิด
ไป
เอ๊ะ
โอ้ยช้าอย่างนี้คูณสามก็ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราล่าให้ ให้วงดนตรี ล คูณ สี่ ให้ก็ได้
เอามาคูณห้าแล้วนะใบต่อ
เร็ว ๆ หน่อย
ท้าย
ไปสุดใบต่อไปจะคูณห้าแล้ว อ่ะเลือกดีๆแล้วจะมีรางวัล
ไปต่อไป
หน้ามือ หน้ามือที่สามครับ
มือที่สามโอ้ไอชีสไอชั่ว
ไอ้สัตว์
เร็ว
ไอ้เหี้ยมือที่สาม
ไอ้สัตว์ มึงมึงมันแย่อะทำไมมึงไม่เลือกหน้ามือหกวะไอ้เหี้ยหน้ามือหกจะรีบเช็ด
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยไม่หน้ามือมือที่สามอะ
ไอ้ ไอ้นี่ หนึ่งไอสัตว์ไอสัตว์ไอเวรนี่กินแมวไม่พอมึงยังนอกใจคนอื่นอีก
ใช่ผมนอกใจไปเอาแม่เพื่อ
อ๋อโอเค มาเปิดเออมาเปิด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 
บังเอกไง
เปิดเปิด
กินแมวไม่พอยังเป็นชู้คนอื่นอีกแย่จริง
ไอ้เฮียไม่ใช่เรื่องนั้นโว้ยที่แม่งแบบว่าไปไปล่อแม่แม่แม่ตีผู้กล้าอะไรเงี้ยไม่ใช่
มาเถอะ
อ้าว
เอ็น ทีอาร์
เอาไปเลยนะ ไปเลยนะเอาแม่มึงก็โดนด้วยเหรอ
ไม่ ไม่รู้แต่ feel มันคล้ายไม่รู้ว่าแต่มีเรื่องนึง feel คล้ายๆแบบนี้
ไอไอไอพวกไอไอไอการ์ตูนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะไอการ์ตูนพวก เอ็ม อาร์ ที อะไรเงี้ย
เอ็ม ทีเอ็มทีอาร์
เอ็นทีอาร์
อ่ะ
ไม่รู้นั่งบ่อย
เอามามามา
เตรียม
ขอให้ใช่
ปึ๊บ ปึ๊บ
เป็น ตืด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 
โอ้
ตืดตืด
โอ้โห มึงทำได้ยังไงเนี่ยคูณห้าเนี่ย
<chuckles> ไอแต่แต่เกือบไปนะใบเดียวเนี่ย
ใบเดียวใบเดียว
ใบเดียวจริง
อ่ะชีตให้เลือกอีกใบหนึ่งเอาไหน
เก้าอ่ะ
เบอร์เก้าเป็น หลังตู้เย็นคือตรงไหน
ๆคนยังเถียงกันอยู่เหรอวะ
ใครก็ได้ช่วยบอกกูที อ่าน
เดี๋ยวนะ อ่า
อ่าเดียวกัน
หลังคาเดียวกัน
อืมเดียวกัน
อ่าเบอร์สองอยู่นี่ไง
เจ้า
เฮ้ย
หนังไข่จริง
ขนลุก
แพทเทิร์นไอ้เหี้ย
คุณผู้ชม
อ่ะอ่ะอ่ะ
คุณผู้ชมครับ
อ่ะ
คุณผู้ชมครับ
คนขนลุกมาก
พี ดี มันคุณผู้ชมครับ พี ดี มันเล่นแนวครับ
แม่งไอ ไอ
ไอ้แล้ว
อ่าเบอร์แปด หลัง หลังปวด อ่ะเบอร์เบอร์สิบครับหลังคาแดงครับ
โอ้โหหลักกัน
โอ้โห
อ่ะชีตมีอยู่แล้วห้าพันคูณห้าไปเป็นสองหมื่นห้าพันบาทอีกทีพักจ้า
อืม
ขอบคุณครับ
อ่ะ ถามว่าทำไมเล่นทำไมเล่นกวนสตรีอย่างนี้อ๋อนี่เทปสุดท้ายครับผม
โอ้อดหัวหมอเลย
ไม่เป็นไร
ไปแล้ว
อย่างน้อยๆพวกเราอย่างน้อยเทปนี้เราเตะอย่างน้อยอย่างน้อยเทปนี้เราได้เห็นปัญญาหัวหมอก็ดีละ คุ้ม
เดี๋ยวผมหมอ
เชื่อกูดิ
ๆคุ้ม
เหี้ย
ทนายชาตรีบอกแล้วคุ้มแน่นอน อิ่มเอมกันมาตลอดหลายๆปีครับกับคดีพลิกเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนฉากเปลี่ยนนั่นนู่นมาหลายทีผมก็ทำฉากให้แม่งครบตามที่รายการเขาทำมาแหละ แต่ไม่เป็นไรครับรายการนี้จบไปเดี๋ยวมีรายการใหม่มาแทนที่เดี๋ยวต้องไปคุยกับเมฆอีกทีหนึ่งอะนะ ไว้เจอกันใหม่ครับกับหลวงพี่หัวหมอ
อะชื่อนี้จริงดิ
อ่ะ
เอาชื่อนี้เลยเหรอ
ไม่รู้ดิอาจจะมีไม่รู้สิอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนอกจากอ่ะอีกทีนึงก็ได้แต่ที่แน่ฟุกมึงบอกว่าเตรียมโกนหัวใช่ไหม
ไอ้เหี้ยอย่าไปบอกเขาสิ
ขนาดนี้แล้ว
ไม่เหี้ยไอ้ไอ้เหี้ยกูจะบอกไปความลับอยู่
เอาเหรอวะโทษที
เผื่อคนเผื่อคนยังไม่เคยเห็นกูหัวโล้น
อ่ะแต่เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบครั้งหน้าเดี๋ยวจับพี่เมฆโกนหัวแล้วเป็นหัวของพี่ให้
โอ้โห
เฮ้ยเอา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 
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
แม่ง
มันต้องไปเป็นครู
แม่งไม่มานะ
ให้มันมีผมเหลือไว้บนกระหม่อมสักนิดก็ดี
ทำไมวะพี่ถ้ามันถ้าไม่ไม่มีผมแล้วมันจะเหมือนใคร
เหมือนแม่ไม่ได้อาบน้ำอ่ะ
โอ้โห ไว้เจอกันใหม่หลวงพี่หัวหมอนะครับแต่ชื่ออาจจะเป็นชื่อนี้ไปเลยก็ได้เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
คำชวนใครเจอคุณหัวหมอไม่ต้องติดต่อมาที่รายการคดีพลิกแต่ให้ได้ตวัดขาแบบยาลูกหยีใส่เข้าแทน
<laughs>
นี่ธรรมดา
ไอ้เหี้ยบ้านไม่ดีมันไม่ธรรมดานะ
ขอขอบคุณเอื้อจันทิพย์สวรรค์บดินทร์ถิ่นเชียงราย จี เจ Amateur Graphic Design สติ๊กเกอร์ลายเจพัทหนึ่งและ สอง สุรพันธ์บันเทิงเข้าท่า Entertainment Matters และคนสมัครซับ Twitch กับ YouTube Membership ด้วยครับ